7 อาการสัญญาณมือถือแบตเสื่อมเช็คด่วนว่าคุณมีข้อไหนบ้าง ข้อ 1 แบตดันจอดัน body นะครับนี่ครับตัวอย่างนะครับผมตัวนี้คือการแบตเสื่อมเขาจะดันจอดัน body แบบนี้นะครับผมให้เราสังเกตนะครับถ้าจอเรามีจุดด่างหรือว่า เขามีอาการดันจอขึ้นแบบนี้นะครับผมบางตัวเขาก็จะดันด้านหลังนะครับพวก Android นะครับผมเพราะว่าก้อนแบตเขาจะอยู่ด้านหลังนะครับให้เราสังเกตดีๆนี่คือ 1 คือการแบตบวมนะครับทำให้แบตเสื่อมเปลี่ยนด่วนครับตัวนี้ 2% แบตไม่ตรงตามความเป็นจริงนะครับผมยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าเราชาร์จแบตเต็ม 100% แล้วใช่ไหมครับให้เราทำการถอดออกนะครับผมแล้วหลังจากนั้นให้ทำการ reboot เครื่องหรือว่าปิดเปิดเครื่องใหม่ครับผมยกตัวอย่างถ้าเราชาร์จไปแล้ว 100% ใช่ไหมครับพอปิดเปิดเครื่องใหม่ เขาเหลือ 90 หรือ 80% นั่นคืออาการที่2นะครับผมแสดงว่าแบตเราเริ่มเสื่อมแล้วครับอาการที่3ก็คือแบตหมดเร็วเกินไปนะครับยกตัวอย่างเราดู YouTube ใช่ไหมครับ แบตปกติเขาก็จะลดทีละ 1% 2% ใช่ไหมครับแต่แบตเขากระโดดจากสมมุติว่า 100% กระโดดลงมาเลย 80 70 60 แบบนี้คืออาการแบตเสื่อมนะครับผม 4 เครื่องช้าเครื่องหน่วงนะครับผมเพราะว่าสาเหตุเกิดจากไฟไปเลี้ยง CPU ไม่พอไปเลี้ยงชิปพวกเม็ด IC ต่างๆไม่พอนะครับทำให้เครื่องช้าเครื่องหน่วงครับเพราะว่าหน่วยประมวลผลต่างๆทำงานไม่สมบูรณ์นะครับผมนี่คืออาการเริ่มที่จะแบตเสื่อมนะครับ 4 เครื่องช้าเครื่องหน่วงนะครับผมเพราะว่าสาเหตุเกิดจากไฟไปเลี้ยง CPU ไม่พอไปเลี้ยงชิปพวกเม็ด IC ต่างๆไม่พอนะครับทำให้เครื่องช้าเครื่องหน่วงครับเพราะว่าหน่วยประมวลผลต่างๆทำงานไม่สมบูรณ์นะครับผมนี่คืออาการเริ่มที่จะแบตเสื่อมนะครับ 5 อาการนี้เจอบ่อยเครื่องดับเองอยู่ดีๆเล่นไปแล้วก็ดับก็มีนะครับชาร์จนานๆกว่าจะติดนะครับอาการนี้ก็คืออาการแบตเสื่อมแล้วเขาไม่สามารถมีกำลังไฟที่จะไปบูตเครื่องให้ติดได้นะครับผมแป๊บเดียวใช้งานแบตก็หมดนะครับนี่คืออาการที่เกิดเยอะที่สุดเลยครับผมตัวนี้นะครับ 6 ชาร์จไม่เข้าชาร์จยากนะครับชาร์จกว่าจะเข้าทีชาร์จนานๆกว่าจะเข้าเปลี่ยนหัวชาร์จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับนี่คืออาการแบตเสื่อมครับเขาไม่สามารถเก็บไฟได้นะครับเราจะเอาไฟเท่าไหร่ก็เหมือนกับแก้วแตกครับเราเทน้ำลงไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีเพราะเขารั่วครับผมนี่คือการแบตเสื่อมข้อที่6ครับข้อ7เครื่องจะร้อนเร็วนะครับเครื่องจะร้อนตรงแบตนะครับตรงนี้นะครับผมปกติถ้าเขาร้อนถ้าเราใช้งานหนักๆนะครับเขาจะร้อนด้านบนคือส่วนบนตัวนี้คือเมนบอร์ดนะครับผมส่วนถ้ามันร้อนตรงนี้นะครับผมแสดงว่ามีการแบตเริ่มเสื่อมนะครับคือเขาทำงานผิดปกติแล้วการจ่ายไฟการเก็บไฟนะครับผมเนี่ยให้ระวังไว้ดีๆนะครับผม7อาการเช็คดูนะครับว่าใครตรงกับข้อไหนบ้างสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ